เกียร์เสียงเกียร์เบามากเลย
ไม่ผมมันไม่เออ
แต่นี่เร่งสุดละ
นี่ต้องต้องปากปากนี่จะอมแล้วเนี่ยจะอมไปนะเนี่ยหน้าตั๊กแตนผมชอบเรียกมันตั๊กแตน
ผมว่าเหมือนแอนท์แมนเหมือนมดอะ
หน้ายาวที่หาย
ใช่ใช่เป็นดอยเป็นฝ่ายบุก
เป็นจิ๋มกระป๋อง
จิ๋มกระป๋องเข้ามา
เฮ้ยมาอย่างใดจิมเจียวกระป๋องกูเห็น
ไม่อยากไม่อยากดูด้านล่างมันมีหำบ้าง
ไม่มีว่ะเช็คละ
อ๋อโอเค
เฮ้ยกำหมัดได้เล่นอันนี้แล้วเว้ยดอยคาเมโดแล้ว
กำลังรอเกิด
ไม่ต้องทำเสียงก็ได้ ไอ้ยังไม่เหมือนหุ่นยนต์นะเหมือนบังไงนะ
มันอาบัง
ไม่เหมือนอิสลามเหมือนอินเดีย
อาบัง
บุกเข้าไป
มันต้องโลเพถึงจะเล่นโหด
ไกลเริ่มแมทแล้ว
ไปเลย
อาบัง
เจอโรเจอ
เหนื่อยสัตว์
ไปก่อนตายก่อนนะ
ผมชอบคำนี้นะ
ตุกไอ้สัตว์
ผมชอบคำนี้นะไปก่อนตายก่อนนะ
สี่คูณลอยสี่คูณลอยไป ผมเข้าขวา เข้าขวาผมไปขวาไปประตูขวา
เจ็ดแม่กระตุกกระตุก
เข้าขวาแล้วเข้ามาทางขวาคนเดียวไม่มีใคร
ตายเลยกำลังไปขวา
ไปก่อนตายก่อน
โดนโดน
ขวามีทนายจ่ออยู่ตัวนึง
โดนดอยต่อยแน่ไอ้ควายเอ้ย
ทนายตายครับ
เรียบร้อยกูล่วงตายแล้วคุณบอสคุณบอสมันมีตัวหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยผมว่าขวาไม่ work แล้วทำไมเข้ากลางแล้ว
บอสเข้าได้ป่ะบอส
เข้าไม่ได้เลยวะเย้ยมาขวาไปไปกลางดีกว่า
เปิดประตูไม่เปิดประตู
ได้ได้ได้รอรีเจนเลย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วกูจะแตก
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยกลางโล่ง
เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
โอ้
โอ้โหเก็บ
กลางโล่ง
เฮียเฮีย
อยู่นิ่งนะกำลังจะ
โอ้โหระเบิด
กำลังวิ่งชาร์จ
กลางโล่งแล้ว
มันโดนดอยต่อยแน่
เอาเฮียนี่ปากดี
สายสายสาย
อยู่ที่หนึ่งฝั่งมัน
ไอสัตว์กูเกลียดมันหลายแมตช์แล้วเจอกับตี้เราเนี่ย
อยู่นิ่งอยู่ทีนิ่งๆหน่อย
อ๋อโอเคคอดคอดมาคอด
เข้ามาเดินดอยจะโก
โอ้ยอย่าบัง
กูเกิดไม่ได้ นี่นี่นี่ตรงนี้นี่
เออฟันมันไอสัตว์สวยกำมัด
มันไปควาย
ไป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 เข้าซ้ายเข้าซ้าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนมันโทมกูใหญ่เลย เย้ย
ไม่ใครอ่ะที่แค่
โอ้
ไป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 
โอ้หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดแลกก่อนได้ไหม
โอ้โห โอ้ใครเข้ามาวะเนี่ยไอ้เหี้ยใจแม่งจ้า
เอ้า
สนายสนายมีสนายอยู่นะตัวนึง
คุณแรมหลบหน่อยครับเกิดด้วย
ขอคอดขอคอดหน่อย
ขอคอดขอคอดนี่
ไม่น่าเอาเวเดอร์มาเลยเฮียเป็นไม่เป็นแล้วตึกเอามา
อ้าว
ดัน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 
มันจำไอคิวไม่ได้เว้ยถ้าจำนี่ได้อยู่
ผมเห็นเพื่อนแล้วสงสาร
เออยานแม่งโคตรกวนใจเลยเนี่ย
โอ้ยโอ้โหช็อตอีก
ขับยานไม่เป็น
เฮ้ยมันมีคนแอบนั่งอยู่ในซ้ายปะวะมันมันยึดไม่ติดอ่ะ หาดิ ขอคลอด โอ้ยเฮียแล้วมันไม่ได้คลอดแล้วล่ะ
โอ้ย
มาถึงแม่งกาดยับเลยเฮีย
ทาบอสจะเพิ่งตายทาบอสแต่ผมขอคลอดก่อนทาบอส
คุณด็อกไปไหนคุณด็อก
ผมไปขวา
ไปไป
ระวัง
ไปโล่งเลยว่ะ เชี่ยโล่งเลย
โดนลุมสองตัวเลย
เร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้โหระเบิดมาอีกระเบิดระเบิด
มาควาหน่อยมาควาหน่อย
ขวาเยอะขวาเยอะขวาเยอะสกัด
ขอของคนเล่นเครื่องบินช่วยหน่อยครับ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ยิงกดไว้อยู่ยิงกดไว้อยู่
ใช่ครับเหมือนกันครับ
กูคลอด
เป็นธรรมดาก็จะอ้วกอยู่แล้ว
ไม่อยากแตะ
ออกทีนเหลือเยอะไหมครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วนิ่งไว้นิ่งคึบนิ่งคึบ เอาไปเดินตายเฮีย
ดูนางบอยใช่ไหม
โอ้
อนาคินจะนอนวัดครับอนาคินจะนอนวัด
จะแตกแล้วอนาคินจะแตกแล้ว
แตกแล้วแตกแล้ว แตกแล้วแตก
เดี๋ยวจัด
กูจะแตกแล้ว
มีเลมีเลมามีเลมาขวามีเลมาขวา
อร่อยละไอ้สัตว์เอ้ย
เละอะไร
ฮีโร่มาแล้วฮีโร่มาแล้ว
โอ้โหเลมา เลฟันหน้า
เลมาแล้ว
อุ้ยตัวใครตัวมันเด้อ
โอ้ไม่ไหวแล้วจ้า
ไปแล้วไปแล้ว
เข้า object เข้า object ยึด object ก่อน เข้า object ไว้
มามากู้แล้วตายตัวหนึ่ง
ลูกดีบอสมาเกิดที่ผมได้มาเกิดที่ผมได้ผมซ่อนอยู่บอส
เตตายนี่ก็ตาย
มามามา
อ้าวตีนี้ตายหมด
เฮ้ยโยดาโยดาอยู่
โยดาโยดาโยดา ลุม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 โยดาอยู่เฮ้ยอย่าเข้ามาไอ้เหี้ย โอ้โหโดดเป็นลิงเลย
ไปไปเข้าไปใน object เข้าไปใน object เข้าไปใน object เข้าไปใน object
ตายแล้วโยดาตายแล้ว
เข้าไปในห้องเข้าไปในห้องไปโถมไปในห้องแล้ว
ผมเกิดหน่อย โผล่มาด้วยดิ
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า
หลังเข้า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 
ผมเจอ
ทางวะสายว่างสายว่างตามเลยสายเลยสายเลยสายสาย
ต้องให้ฮีโร่ดัน
ใช่ใช่ใช่
โอ้ดูดิบีบีก็ไปแต่ซ้าย
โอ้ขวา
สายสายว่างสายว่าง
ไอตัวขวาซ้ายไม่มีคนเลย
มาเลยมาเลยมาเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเลยพี่ไปเลย
เลยเลยผมล่ออยู่ผมล่ออยู่มันรู้ว่า
ไหนก็ได้กดหน่อยได้กดหน่อย
พอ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 
ไอตัวเล็กมาตัวเล็กมา
กดไว้กดไว้กดไว้ที่เหลือค้ำที่เหลือค้ำประตู
ไอตัวเล็กจะตายแล้วปัง
สวย
เจอกันครับ
โอเคโอเคเพื่อนเจอกัน